สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเหมือนเดิมค่ะที่คนโสด คนโสดตามด้วยคนมีคู่และจบด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุยนะคะ ฝั่งคุณสามดาบ หกดาบ Nine of Pentacles อืม สิบดาบ The Fool นะคะ รักเขาข้างเดียวหรืออกหัก ชอบเขาแต่เขายังไม่ได้รู้สึกกับเราแบบนั้น Move on แล้วค่ะ มีคนใหม่เข้ามาแต่ใจยังไม่พร้อมนะคะ ใจยังไม่พร้อมที่จะ commitment คือต้องการคนเข้ามาเยียวยามากกว่า คนที่จะทำให้ใจเราเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ทำให้ใจเราเข้มแข็ง ทำให้ใจเรารู้สึกโอเค ผ่านพ้นมันไปได้ The Fool คือ คือมันเป็น มันเป็นการ การเจ็บปวด ความเยียวยา แล้วตามด้วยอิสระ คือหาย หาย มันไม่ได้ทิ้งเวลานานนะคะ หายเร็ว หายไว หรือมองว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เป็น เป็นเหมือน เป็นยาแดง เป็นแบบว่า รักษาแผลนะคะ เป็นตัวที่รักษาแผลใจมากกว่า รักษาแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ออกไปวิ่งได้แล้วนะคะ ขอดูคนที่มีอิทธิพลต่อคุณมากที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักของเขา Queen of Cups นะคะ สี่เหรียญ สองถ้วย มีแฟนแล้วนะ มีคนรักแล้วนะคะ แต่มีมากกว่าหนึ่งคน มีเรื่องของการหึงหวงเข้ามานะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ค่อนข้างที่จะเด่นมากๆนะ ในที่นี้ชาวธาตุน้ำธาตุไฟมีอิทธิพลนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือคนที่มีอิทธิพลเนี่ย คือมีอิทธิพลต่อตัวคนคนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วคนคนนี้เนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ High Priestess ชอบนะคะ ชอบแต่ไม่จริงจัง อ่ะ มันจะออกมา มันอยากจะออกมาด้วยนะ Hierophant นะคะ เก้าถ้วย ชอบ แต่ไม่จริงจัง แล้วก็อยู่ในความลับนะคะ อยู่ในความลับเพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ทำตัวโสดค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณก็น่าจะ enjoy กับการคุยแบบนี้ ความสัมพันธ์ตรงนี้ เขามองแบบนั้น มองว่า ไม่ว่าฉันจะมีแฟนหรือไม่มีแฟน หรือฉันมีแฟนแหละ คุณก็ยังรู้สึกว่า โอเคที่จะคุยกับเขา หรือดำเนินความสัมพันธ์แบบนี้ เขามองแบบนั้นนะคะ ห้าถ้วย คือ friendly หรือคุยกันแบบเล่นๆสนุกๆมากกว่า อืม ไม่มีความจริงจังและความจริงใจก็แทบไม่มีเหมือนกัน สำหรับคนคนนี้นะ เป็นผลประโยชน์ไหม เขาอะ เขามองว่ามันแฟร์ เพราะเขาคิดว่าคุณคิดแบบเดียวกับเขาเนี่ย คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขาคะ สามดาบ ฉันไม่ได้คิดแบบเดียวกับเธอ ฉันเสียใจเหมือนกัน แล้วฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเค นะคะ ฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเค เธอทำให้ฉันต้องมาแบบปั่นป่วนความคิด จากที่อยู่นิ่งๆ คุยคนนั้นคนนี้ มีคนเข้ามา ก็แฮปปี้อยู่แล้ว แต่คนเนี้ยทำให้คุณรู้สึกว่ามันปั่นป่วน เหมือนมาเล่นกับความคิดของคุณ คุณพยายามที่จะเพิกเฉย พยายามจะเพิกเฉยต่อความคิดเหล่านี้ หรือความรู้สึกเหล่านี้ แต่มันยังหลุดพ้นไม่ได้นะคะ อืม ยังหลุดพ้นจากความคิดเหล่านี้ไม่ได้ นั่นเอง เขาอยากจะบอกอะไร หกเหรียญ มันก็แฟร์แล้วนี่ ที่ ที่ ที่แบบว่า ที่เราคุยกันแบบนี้ หรือความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะแบบนี้ เรา enjoy กันทั้งคู่ เรามีความสุข เรา happy ที่จะคุยกันแบบนี้นะคะ ที่จะเป็นการแชร์ความสัมพันธ์ มันก็ดูตื่นเต้นดีไม่ใช่หรอ เจ็ดไม้เท้านะคะ คือเขาก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ แล้วก็มันจะต้องอยู่ที่บริเวณนี้หรือพื้นที่ตรงนี้เท่านั้น ล้ำเส้นไม่ได้ เขาไม่โอเค เขาพูดง่ายๆว่าถ้าคุณจะดำเนินความสัมพันธ์ต่อกับคนคนนี้หรือคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ต้องยอมเท่านั้นนะ อืม ต้องยอมเท่านั้น แล้วความปั่นป่วนมันก็ยังคงอยู่นะคะ จนกระทั่งคน คนใหม่ๆที่เข้ามาน่ะ เข้ามาคุยเยียวยาคุณนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะ เจ็บแป๊บเดียวนะคะ บทสรุป Queen of Pentacles Judgment The Fool Queen of Wands Devil นี่ไง พัวพันกับเรื่องของบุคคลที่สามนะคะ คนมี คนมีเจ้าของนี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ รอบเนี้ย สิบห้าถึงสิบ เอ่อ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาค่ะ มันไม่ใช่แค่ราศีนี้นะ หรือราศี ราศีก่อนหน้านี้ก็มีกี่ราศีไม่รู้ ที่ คนโสดเนี่ย มีความเสี่ยงว่าจะเจอกับ คนมีเจ้าของมาเล่นนะคะ มาจีบมาเล่นตรงนี้ แต่ของคุณยังดีหน่อย โอกาสจะจบนะคะ จบกับคนคนเนี้ย คนที่มีแฟนอยู่แล้วมาเล่นมาทำให้คุณปั่นป่วนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะจบนะคะ บางคนมันเป็นเพิ่งเริ่ม แต่ของกันคือกำลังจะจบ มาเร็วไปเร็วนะคะ มาเร็วเคลมเร็วไปเร็ว แค่ความเหงา พิเศษกว่าใคร เหตุเกิดจากความเหงา ความเหงา ล้วนๆ Getting to know each other release your ex คิดบวกเรื่องความรักนะคะ เรียนรู้ไปค่ะ เหมือนทำให้คุณได้รู้ เกี่ยวกับคนมากยิ่งขึ้น มุมมองความรัก ว่ามันเพี้ยน ไปจากสิ่งที่ เป็นศีลธรรมและความดีไปขนาดไหนในยุคปัจจุบันนี้ประมาณนั้นนะคะ เคลียร์ energy กับคนคนนี้ค่ะ แล้วก็เดินหน้าต่อ นะคะ เดินหน้าต่อ ไม่ว่าจะมีความสุขหรือไม่ อย่างน้อยเดินหน้าต่อคุณก็ได้เริ่มแล้วนะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปคนมีคู่นะคะ ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ ฝั่งคุณ Ace of Wands King of Cups อ่า King of Wands สี่ อ่า ไม่ใช่สี่ เก้าเหรียญ Hangman Nine of Pentacles นะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่น เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน เจ้านายเพื่อนร่วมงานต่างๆนะคะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยถูกแชร์ไปที่เรื่องงานมากกว่าเรื่องของคนข้างๆ หรือเรื่องความรักนั่นเอง งานเด่นกว่าความรักนะคะ เก้าเหรียญ Hangman นะคะ มีเรื่องเข้ามาให้คิดนะคะ แต่ทำอะไรไม่ได้ คือเราจะพิสูจน์ หรือเราจะพูดนั่นพูดนี่ หรือจะทำอะไรก็คือ ก็ต้องปล่อย ปล่อยไปอย่างที่มันจะเป็น คือแทบจะแตะต้องไม่ได้ หรือทำอะไร จะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะคะ รอให้ถึงจังหวะ ที่มันดีๆมากกว่านะ ตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาแก้ไขอะไรมากมายนะคะ เก้าเหรียญ อย่างที่บอกค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาให้นะ Nine of Pentacles เก้าดาบ อืม คืออะไรคะ คนใหม่ๆเข้ามาเหรอ อืม จะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงที่เรามีปัญหา แต่เราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรเขามากมายนะคะ ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ฝั่งคนรักล่ะ สามดาบ เขารู้สึกไม่โอเคค่ะ นี่มันมีแฟนหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เราเป็นแฟนกันหรือเราเป็นคนคุยกันแน่นะคะ อยากจะคุย อยากจะนั่นจะนี่ ก็รู้สึกว่าก็ทำอะไรไม่ได้ คล้ายๆกัน คุณก็ทำอะไรกับความสัมพันธ์ไม่ได้มาก เขาก็ทำอะไรความสัมพันธ์ไม่ได้มาก ทำได้แค่รอ รอเวลาว่าคุณจะมีให้เขาเมื่อไหร่ รอเวลา เวลา ที่จะได้คุย ที่จะได้เจอนะคะ อืม ต่อไปค่ะ เขามีความแอบคิดด้วยนะ ว่ามันมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาหรือเปล่า แต่ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะ ไม่อยากจะยกหัวข้อมานะคะ หมายถึงจากไพ่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พูดเองนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณน้อยใจค่ะ ถ้าเมื่อก่อนมีเวลาให้กันสักหน่อยก็น่าจะดีนะคะ เก้าถ้วย สองจิตสองใจแล้วค่ะ ว่าเขาจะไปต่อกับคุณ คือมองไปข้างหน้าไปต่อกับคุณ หรือเลือกที่จะโยนความรู้สึกเหล่านี้ทิ้งไป แล้วโฟกัสที่ตัวเอง มันไม่เชิงเลิกแต่ว่า เขาเรียกว่าละทิ้งดีกว่า ละทิ้งความรู้สึกเหล่านี้ ความรู้สึกของการรอคอย ความรู้สึกของการน้อยใจในความสัมพันธ์ น้อยใจโชคชะตานั่นนี่นะคะ คิดที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ละ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา เจ็ดถ้วย คุณไม่ได้คิดแค่เรื่องของเขาอย่างเดียว คุณคิดหลายอย่างนะคะ คิดหลายอย่าง ไหนจะมีคนเข้ามา ก็ต้องคิดว่าจะยังไง จะเคลียร์ยังไง จะจัดการยังไง ไม่ให้มันบานปลาย ไม่ให้มันเป็นไปมากกว่าที่มันควรจะเป็น อะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ว่าเขา เอ่อ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เหงา หรือคุณไม่โดดเดี่ยว ก็โดดเดี่ยว อยากจะใช้เวลากับเขา แต่สิ่งที่ทำได้คือได้แค่รอเวลาที่ ที่แบบว่า เนี่ย ที่มันจะสมควรหรือเวลาที่เหมาะสม เวลาที่มันจะพอเหมาะที่เราจะได้ใช้เวลาได้อย่างเต็มที่นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคะ สองดาบ แปดถ้วย เก้าเหรียญ ตอนนี้ฉันไม่ต่างอะไรจากคนโสด หรือฉันจะเลือกที่จะเดินออกมา เป็นคนโสดที่ไม่ต้องมานั่งทุกข์ว่าคนข้างๆจะคิดอะไร จะทำอะไร จะรู้สึกอะไรยังไง จะต้องมานั่งกังวลหรือหวาดระแวงหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดและอยากจะบอก แต่บอกไม่ได้ เพราะเขายังแคร์คุณอยู่นั่นเองนะคะ เขายังตัดสินใจไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาจะอยู่ตรงนี้หรือเขาจะเดินออกมาดี บทสรุป บทสรุป สิบ เหรียญ ความมั่นคง การเติมเต็มนะคะ การยึดติด ความหึงหวง ความหวั่นไหว อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟทางความรู้สึก การงานทำให้ความสัมพันธ์แทบจะจบ แต่มันไม่ได้จบหรอก คือมัน มันทำให้ความสัมพันธ์มันนิ่งจนเกินไป จนรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มจะทนไม่ไหวนะ เนี่ย ความ เห็นไหม สี่ดาบเดท ห้าดาบนะคะ อาการนิ่งในความสัมพันธ์ ความรักมันเริ่มจืดจางหรอ หรือมันเฟดลงไป แต่มันนิ่งมากนะ นิ่ง นิ่งเหมือนคนไม่มีแฟนอะ อืม โอกาสที่จะจบมีหรือเปล่า มันก็ไม่เชิงจบนะคะ ไม่เชิงจบ แต่มันจะนิ่งไป นิ่งไปกว่าเดิมมากๆนะ อย่าทำให้รู้สึกดี เสียใจนะรู้ไหม ขอโทษจริงๆ Love yourself first retreat attraction เป็นช่วงเวลาของคนมีคู่ที่จะต้องห่างกันนะคะ ห่าง ไม่ใช่เลิกนะคะ แค่ห่าง ห่างกัน ไพ่บอกว่าให้รักตัวเองก่อนนะคะ ทำงานเยอะ แบ่งเวลาไปที่เขา อย่าลืมแบ่งเวลาให้ตัวเองด้วยนะคะ หรือถ้าไพ่สลับนะคะ การรอคอย รักเขา รอเขาได้ แต่อย่าลืมว่ารักตัวเองด้วยว่าใจเราขาดอะไร ใจเราต้องการอะไร ใจเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะไม่ทุกข์ หรือเราอยู่ตรงนี้แต่เราทำยังไงให้ใจเราไม่ทุกข์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือสถานการณ์ของคนคุยเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนคนนั้น ฝั่งคุณเก้าดาบ ความกังวลในความสัมพันธ์ การทุ่มเท การที่จะคุยกันว่าถึงอนาคต หรือมีการวางแผน ขออภัยสำหรับเสียงรถข้างนอกด้วยนะคะ อัดคลิปตอนกลางวัน กลางวันก็จะประมาณนี้แหละ เสียงรถ เสียงนั่น เสียงนี่นะคะ จัดการไม่ได้ค่ะ เป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ควบคุมไม่ได้ก็ทำได้แค่บอกแค่นั้นเองนะคะ สำหรับใครที่รับได้ก็ดูต่อ ใครที่รับไม่ได้รำคาญ กดออกไปเลยค่ะนะคะ คุณไม่ได้เสียภาษีให้ดิฉัน ไม่มีสิทธิ์ด่านะคะ โอเคค่ะ ต่อ เออ Hermit เข้ามา มีคนคุยก็ไม่ต่างจากคนโสดเลยอะ feel นั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ต่างกันเพราะว่ามีคนมีคู่เข้ามานะ คือ เหงาอะค่ะ ไม่ต่างจากคนโสด มีคนคุยเหมือนไม่มีนะนะคะ แล้วคุณอะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว จัดการนั่นโน่นนี่นะคะ ความสัมพันธ์เป็นการทักก่อน โทรก่อนนะคะ เทคแคร์มากกว่า นะคะ จะนัดจะอะไรก็จะเป็นฝ่ายคุณที่จะเป็นฝ่ายเสนอซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะ เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเลย ทำอยู่ฝ่ายเดียวเลย ตกลงนี่เราเป็นคนคุยกันที่ มันมากกว่าแค่ คุยเล่นๆหรือยังไง หรือว่า หรือมันยังไงกันแน่นะคะ ฝั่งเขาล่ะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงคะ เก้าไม้เท้านะคะ The Fool เจ็ดถ้วย Queen of Cup Chariot เขาไม่โอเคค่ะ เขาไม่ตอบรับ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะตอบรับในเรื่องของแผน แพลนในอนาคต หรือการทุ่มเท การนัดโน่นนั่นนี่ เขามีตัวเลือกที่มากกว่าแค่คุณหรือคนสองคน มีมากกว่านั้น เขารู้สึกว่าเขาอยาก ขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า คือมีคนเข้ามาก็คุยคุยคุย คือไหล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 ไปแบบนี้มากกว่าที่จะคอมมิตเมนต์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อเขานะคะ เอ่อ หรือค่อนข้างที่จะเด่นเลยนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ ใจเขาอะ มันจะหวั่นไหวโคลงเคลงไปเรื่อยๆนะ ใครเข้ามาทำให้รู้สึกดีก็รู้สึกดีนะคะ มันยังไม่มั่นคงมากพอที่จะคอมมิตเมนต์ กับใครสักคนหนึ่งนะ เขายังไม่ได้จริงจังเท่าเรานะ ต่อไปความคิดความรู้สึกนะคะ เขาคิดจะจริงจังไหมในอนาคตหรือยังไง หรือเขาจะรู้สึกกับคุณยังไงบ้างในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า Hierophant เขาอยากให้คุณชิลค่ะ เขาอยากให้คุณชิลกว่านี้ แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะ เปิดนะคะ เปิดความสัมพันธ์กับใคร เปิดเผย นะคะ สองถ้วย จะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะ ความรู้สึก ที่ดีขึ้นหรือความห่วงใยให้กับตัวคุณมากขึ้น ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ แต่ความรู้สึกของเขา ถึงจะไม่อยากคอมมิตเมนต์ตอนนี้ อยากจะรักก็รัก อยากจะรู้สึกดีก็รู้สึกดี เป็นช่วงๆนะคะ เป็นช่วงๆของเขา คุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา ห้าเหรียญ จัดติดความเหงาโดดเดี่ยวไม่โดนใส่ใจ สี่ไม้เท้า Emperor บางทีเราก็สับสนไปว่านี่คนคุยหรือว่าเป็นแฟน บางทีเราก็คิดไปว่า แอบคิด นะคะ แอบคิดไปว่า เขาอะ คือแฟนเรา การหึงหวง การเรียกร้องนะคะ อะไรบางอย่าง อืม ซึ่งฐานะคนคุยอะ อาจจะไม่สามารถที่จะเรียกร้องบางอย่างได้ เหมือนเป็นแฟนกัน นึกออกไหม แต่บางครั้งเราแอบคิดไปว่า เป็นเช่นนั้นนะคะ อืม เพราะมีความรู้สึกที่มากกว่าไง คนที่มีความรู้สึกที่มากกว่าเนี่ย มันก็จะแบบ มันก็จะเสียเปรียบตรงนี้แหละนิดเดียวนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ King of Cups โอ้ Queen of Wands คนเขาเยอะค่ะ คนเขาเยอะนะคะ ทุก ทุกไอ้นี่เลย ทุกธาตุเลยนะ ดินน้ำลมไฟนะคะ เขาดิวหมด เขาดิวหมดทุก ทุกธาตุนะคะ ไม่ใช่ทุกราศีนะ ทุกราศีเนี่ยคือคนคุยสิบสองคนก็เยอะจัดนะคะ เจ็ดไม้เท้า อย่าล้ำเส้นนะ เขาบอกว่าอย่าล้ำเส้น อย่าแต่ใจ ในบางสิ่งบางอย่าง เขารู้ว่าคุณรู้ว่าเขาคิดอะไร และรู้สึกอะไร ต้องการอะไรแบบไหน แต่บางอย่างเขาก็รู้ว่าคุณเรียกร้องหรืออะไรแบบเนี้ย เพื่อความต้องการของตัวเอง แต่เหมือนกับว่าเขาอยากให้คุณเนี่ย จดจำกฎบางกฎที่เขาไม่ได้มาย้ำคิดย้ำทำหรือย้ำบอกให้รู้ เขาบอกเป็นในๆไปอยู่แล้วในตัวเขาเองนะคะ ว่าบางสิ่งบางอย่างมันล้ำเส้น ถ้าไม่ล้ำเส้นก็น่าจะคุยกันได้ยาว ถ้าเน้นคุยได้ยาวนะคะ แต่ถ้าเน้นว่าความชัดเจนจะได้คบกันเนี่ย ก็ต้องไฟท์นะคะ ไฟท์นานแล้วก็ไฟท์หลายคน บทสรุป ห้าดาบ Page of Wands โอเค จะล้มเลิก จะล้มเลิก จะ เขาเรียกอะไรอะ ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ไหม เป็นเส้นที่บอกคุณได้แล้วว่าคุณจะไปทางไหน หรือเป็นช่วงของจุดความรู้สึกนะคะ สถานการณ์บางอย่าง ทำให้คุณจะต้องมานั่งคิดเรื่องนี้แหละ สามไม้เท้าหรือจะรอต่อไป เก้าเหรียญ Queen of Swords สี่เหรียญ สุดท้ายก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังอยู่ตรงนี้ต่อไปค่ะ พร้อมที่จะรับมือถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะมีคนให้ที่เยอะนะคะ ใครคนหนึ่งที่เอาแต่ให้อย่างเดียว อีกคนหนึ่งก็เอาแต่รับอย่างเดียว แต่ก็มองว่าจะพยายามชิลให้มากกว่านี้นะ จากไพ่นะคะ เพื่อที่จะประคับประคองคนคนนี้ไว้ พูดง่ายๆว่าสุดท้ายแล้วก็เสียไม่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วก็เสียไปไม่ได้ คิดยังไงอย่าทำให้รู้สึกดี คู่กัน ถ้าคู่กันวันหนึ่งก็ได้คบกัน Healing Family Issue Love Yourself First Passion รักตัวเองก่อนอีกแล้วนะคะสำหรับกันย์ อย่าลืมที่จะรักตัวเองก่อน ความสัมพันธ์ที่มันยังมีปัญหา และมันยังต้องการการเยียวยา หลายๆอย่างที่มันยังเข้ากันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดความรู้สึก คล้ายๆว่าจะต้อง ถ้าคุณอยากที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ต่อไปก็ต้อง ต้องแบบ คือพูดไปแล้วเหนื่อยแทนอะ คล้ายๆว่ายอมนิดนึงนะ ยอมไม่นิดหรอก ยอมเยอะเลยนะคะ แล้วยอมเนี่ยก็จะถูกมองว่าเป็นของตายอีก เออ มันพูดยาก พูดยากนะคะ passion เขาก็ เขาก็มีความชอบคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเลยนะคะ เขาก็ชอบคุณไหม เขาก็ชอบคุณ แต่อาจจะไม่ได้มากพอที่เขาจะได้ตัดสินใจณตอนนี้หรือในอนาคตอันใกล้อะค่ะ คือโอกาสมัน มันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะ กันก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแหละนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ